ก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของ ซี อี โอ ใหม่นะครับทีนี้ ซี อี โอ คนเก่า ที่เป็นคู่กรณีกับฟิลิปประกันชีวิตก็เหตุก็เพราะว่าฟิลิปประกันชีวิตหลังจากเข้าไปเทคโอเวอร์หรือไปซื้อกิจการจากฟีเนนซ่าประกันชีวิตซึ่งประสบปัญหา แล้วก็มาดำเนินกิจการเองนะครับก็ไปดึงเอา ซี อี โอ ของ เมนูไลฟ์เขา มาเป็น ซี อี โอ ของตนเอง
ครับ
ปัญหาก็คือทาง ฟิลิปทางเมนูไลฟ์ก็เลยจะต้อง ไปดึง ซี อี โอ จากที่อื่นมาก็ได้คุณยศวดีหงชุมแพนะครับเข้ามานั่งเป็น ซี อี โอ คนใหม่นะครับอันนี้ก็ก็เลยมีการจับคู่กันนะครับว่าหลังจาก ซี อี โอ คนเก่ากับคนใหม่นะครับมาเผชิญหน้ากันแต่ว่าไปอยู่คนละมุมกันแล้วเนี่ยการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็เลยมาจับคู่ฟิลิปกับแมนูไลฟ์กันในช่วงนี้นะครับแต่ว่าในมุมของฟิลิปเอง พื้นฐานก็เป็นกลุ่มทุนใหญ่จากสิงคโปร์ สินทรัพย์ก็ไม่ต่ำกว่าแปดแสนล้าน ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีพลังทางด้านเงินทุนแข็งแกร่งมากๆเทียบกับแมนูไลฟ์ก็พอฟัดพอเหวี่ยง แมนูไลฟ์ก็มีรากฐานมาร้อยกว่าปีแล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำในด้านประกันชีวิตของโลก แต่ว่าเวลานี้สนามการประลองยุทธมันอยู่ที่ประเทศไทยนะครับจะใหญ่มาจากไหนก็ต้องอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ connection ความสามารถในเรื่องของ network เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการที่ผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาสู่ท้องตลาดนะครับที่จะทำให้การแข่งขันนะครับ ที่จะ สร้างความโดดเด่นในเรื่องของการแข่งขันของตัวเองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตัวฟิลิปเองเขาก็มองว่า ของเขาก็ มีความเข้มแข็งในเรื่องของ ทางด้านตลาดทุนอยู่เหมือนกันก็คือมีบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปซึ่งอยู่ในเมืองไทยมาก็คงหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในฐานทางด้านธุรกิจหลักทรัพย์ของฟิลิปก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าแมนูไลฟ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ทุกทั้งสองฝ่าย พร้อมที่จะลุยตลาด unit link ก็ต้องมาดวลกันนะครับว่าใครจะไป ออกมารูปใครจะหมู่หรือจ่าจะเป็นอย่างไร
ในรูปแบบไหน
ก็ต้องมาวัดกันก็ต้องจับตาดูแต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ เขาเรียกว่ามวยถูกคู่น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่นะครับ
และทั้งหมดนี้ครับก็คือในช่วงตามทันกระแสเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บีวันเป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทานบีวันที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะ โดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี
สำหรับช่วงสีสันประกันภัยสำหรับวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
นางสาวพัชราทวีชัยวัฒนะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ฝ่ายบริหารการตลาดและสื่อองค์กร บริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตเปิดเผยว่า วิสัยทัศน์ของอาริอันอยุธยาที่จะเป็นปัจจัยหลักแห่งความมั่นคง คุ้มครองทุกครอบครัวไทย ได้สะท้อนออกมาผ่านนโยบายที่นอกจากจะขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อสร้างความมั่นคงและคุ้มครองครอบครัวไทยผ่านผลิตภัณฑ์ และบริการที่เป็นเลิศแล้วบริษัทยังตระหนักถึงการสร้างเกราะคุ้มกัน และสร้างความมั่นคงแก่สังคมไทย ด้วยการให้ความรู้ด้านต่างๆแก่เยาวชน ภายใต้แนวคิด ปั้นความรู้สู่เด็กไทย ผ่านกิจกรรมส่งเสริมความรู้ และพัฒนาทักษะอย่างรอบด้านมากมายตลอดทั้งปี จากความสำเร็จตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา ล่าสุดบริษัทได้ร่วมกับมูลนิธิ ห้า ธันวามหาราช และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ยังคงสานต่อและจัดโครงการ Thailand Animation Contest ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ แปด ภายใต้หัวข้อ หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทย โดยเหตุผลที่เลือกหัวข้อนี้ เนื่องจากแนวคิดดังกล่าวเป็นแคมเปญสำหรับใช้สื่อสารทางการตลาด ที่กลุ่มอาริอันจะใช้เป็นทีมหลักในการสร้างความรับรู้ในแบรนด์อาริอันทั่วโลก ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
twenty fourteen, we're running the eighth consecutive Thai Animation Contest.
ก็ต้องบอกว่าถือเป็นเรื่องที่น่าน่าทึ่งนะคะ ที่เราก็ดำเนินกิจกรรมนี้มา เจ็ด ปีแล้วนะ คะ
From the V T R that you saw earlier, uh, you saw some of the students that participated in this contest in, in the prior years. We've had uh, themes like uh, the environment.
สำหรับหัวข้อการประกวดเนี่ยหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็จะสังเกตว่าเราก็จะตั้งหัวข้อให้เหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเวลานั้น ๆ นะคะ อย่างสมัยก่อนก็จะมีในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็อย่างในปีที่แล้วถ้าจำกันได้ก็จะเป็นในเรื่องของการออมเงินนะคะวินัยการใช้เงิน
But in two thousand fourteen, we're not going to say what it is. We're actually going to ask the young generation to give us some ideas on what they want to talk in, in their animation, what they want to explain.
มาว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารผ่านทางแอนิเมชันเนี่ยคืออะไร
So ladies and gentlemen, it gives me great pleasure now in two thousand fourteen to announce the theme for the Thai Animation Contest for two thousand fourteen. One thing that matters.
หนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับเยาวชนไทยค่ะคือ topic ในปีนี้นะคะ
And what we're looking for is the one thing that matters to our, to our young, and what we're looking for is to use this so that they, the ideas that the, the young people have, we actually use and listen to these young people's ideas.
และเราก็ใช้ topic นี้เพื่อที่ต้องการจะฟังเสียงจากเยาวชนไทยนะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไรค่ะ
ขอบคุณครับ Thank you.
Topic ของเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับนำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวแก้ไขนะคะ
ครับ
ในปีนี้เนี่ยหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นแนวคิดมาจากทาง Allianz ที่เยอรมนีนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยแนวคิดนี้จะถูกใช้ไปทั่วโลกนะคะ
ครับ
เป็นในเรื่องของทุกเรื่องที่เราพูดถึงถามว่าทำไมต้องเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า Allianz เองเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยเรามีสามธุรกิจเรามีทั้งธุรกิจที่ดูแลคุ้มครองชีวิตแล้วก็สุขภาพ
ครับ
แล้วก็ประกันวินาศภัย
อืม
แล้วก็การบริหารสินทรัพย์
ครับ
สามธุรกิจเลยดังนั้นเนี่ยแนวคิดนี้มาในแง่ที่ว่าไม่ว่าหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณจะเป็นอะไรนะคะ Allianz นั้นเนี่ยให้ความคุ้มครองดูแลปกป้องนะคะ
ครับ
หนึ่งสิ่งนั้นจะเป็นความฝันความรักคนในครอบครัว หรืออะไรก็ตามนะคะในแง่ของประเทศไทยเองเนี่ยเราเป็นประกันชีวิตและสุขภาพนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราไปถามก็มักจะเป็นครอบครัวนะคะหรือเป็นคนที่เรารักนั่นเองดังนั้นชีวิตสุขภาพความเป็นดีอยู่ดีของคนที่เรารักก็เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นแต่ละสิ่งที่สำคัญของแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนี้นำมาเป็นหัวข้อให้กับเยาวชนไทยค่ะเพราะเราอยากทราบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทยในเวลานี้คืออะไรและให้เขาถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวเพื่อที่ผู้ใหญ่อย่างเราในสังคมเนี่ยจะได้รับรู้แล้วก็สามารถนำไปสานต่อหรือตอบสนองความต้องการของเขาได้
จากการจัดต่อเนื่องมาถึง แปด ปี อาริอันอยุธยามีโครงการต่อยอดความสามารถของเด็กไทยไปสู่เวทีระดับโลก โดยจะนำเยาวชนที่มีความสามารถยอดเยี่ยมจากโครงการนี้ เข้ารับการติวเข้มจากวิทยากรภายใต้โครงการ Thailand International Contest จากนั้นจึงสนับสนุนการส่งผลงานไปประกวดในเวทีระดับนานาชาติ เช่น Asia Digital Award ณ ประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นการพัฒนาฝีมือและยกระดับความสามารถของเด็กไทย ไปสู่เวทีระดับโลก การประกวดการสร้างภาพเคลื่อนไหวในโครงการ Thailand Animation Contest สองพันสิบสี่ โดยอาริอันอยุธยา ภายใต้หัวข้อ หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเยาวชนไทย แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองระดับ สำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าแข่งขันเป็นทีม ทีมละ สาม คน โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาให้การรับรอง ผลงานแอนิเมชันที่ส่งเข้าประกวด จะต้องมีความยาวไม่เกิน สาม นาที สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แผนกกิจกรรมเพื่อสังคม ฝ่ายการตลาด บริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิต โทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด หก แปด
และทั้งหมดนี้คือการรายงานเรื่องของแวดวงประกันนะครับกับรายการประกันวันนี้สามารถกลับมาติดตามได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ